สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางเว็บไซต์ แซ่ถัง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ เป็นการสั่งซื้อที่ไม่ต้องเป็นสมาชิกก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ขั้นแรกให้เราเข้ามาที่หน้าหลักของเว็บไซต์แซ่ถังนะครับ ถ้าเราอยากเลือกดูสินค้าก็ลองเลื่อนมาดูข้างล่างนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าต้องการจะสั่งซื้อสินค้านะครับ ด้านบนจะมีแท็บของสินค้าอยู่ครับ ให้คลิกเข้าไปนะครับ ที่แท็บของสินค้า หลังจากที่เราเลือกดูสินค้าแล้วนะครับ เจอรุ่นที่เราต้องการแล้ว สมมติว่าวันนี้เป็นรุ่น เอส พี สามสามศูนย์ นะครับ เรากดไปที่ตัวสินค้านะครับ หลังจากที่คลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของสินค้าบอก รวมถึงโปรโมชั่นที่สามารถใช้ได้กับสินค้าตัวนี้นะครับ อยู่ทางด้านขวามือ เลือกจำนวนสินค้านะครับ ว่าต้องการทั้งหมดกี่ชิ้น หลังจากที่ได้แล้วให้เรากดไปที่สั่งซื้อสินค้านะครับ จะมีแท็บขึ้นมานะครับ บอกจำนวนสินค้าที่เราสั่งทั้งหมดแล้วก็ราคานะครับ ถ้าเราต้องการเลือกสินค้าต่อให้กดไปที่เลือกสินค้านะครับ ถ้าต้องการไปดูที่ตะกร้าเพื่อที่จะสั่งซื้อนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ดูสินค้าในตะกร้าครับ หลังจากนั้นนะครับ ข้อดีของเว็บไซต์นี้ก็คือ มันจะคำนวณโปรโมชั่นที่เราสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็จัดการลดให้เราโดยอัตโนมัติ เราสังเกตได้จากกล่องทางด้านขวามือนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยครับ เอส พี สามสามศูนย์ สำหรับ Ricoh นะครับ ราคารวม สี่พันสองร้อย แต่ว่าเรามีโปรโมชั่นนะครับ ลดไป สองร้อยสิบ บาท เหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
หลังจากนั้นถ้าเราพอใจกับสินค้าในตะกร้าของเราแล้วนะครับ ให้กดไปที่สั่งซื้อสินค้าครับ หลังจากนั้นเว็บไซต์จะพาเรามาที่หน้าสมัครสมาชิกนะครับ ให้คลิกไปที่สั่งซื้อโดยไม่เป็นสมาชิกนะครับ หลังจากคลิกไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจะอยู่ที่หน้าของข้อมูลการจัดส่งนะครับ ในส่วนของที่อยู่การจัดส่งก็ให้เรากรอกข้อมูลไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ด้านล่างจะมีวิธีการจัดส่งนะครับ มีสองบริษัทให้เราเลือกนะครับ ก็คือ Flash Express แล้วก็ เจ แอนด์ ที Express นะครับ สมมติว่าตอนนี้เราเลือกไปที่ Flash Express นะครับ ช่องถัดมานะครับ จะเป็นช่องของการออกใบกำกับภาษีนะครับ หากเราต้องการออกใบกำกับภาษีก็ให้เราคลิกไปที่ต้องการใบกำกับภาษีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ข้อมูลของการออกใบกำกับภาษีนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นนิติบุคคลนะครับ หลังจากนั้นให้เรากรอกข้อมูลไปให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ที่อยู่เดียวกับที่จัดส่งก็คลิกไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกรอกข้อมูลซ้ำสอง หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เลื่อนขึ้นมาดูด้านบนขวามือครับ ที่สรุปรายการสั่งซื้อทางช่องด้านขวานะครับ ตรวจเช็คอีกทีนึงครับว่าสินค้าที่เราสั่งซื้อนั้นถูกต้องไหมนะครับ หากถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาดก็กดไปที่ถัดไปนะครับ เว็บไซต์จะนำเรามาที่หน้าการชำระเงินนะครับ เราสามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารหรือว่าเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ หากเราจะเลือกไปที่การโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับ มันจะขึ้นมาให้นะครับว่าให้โอนไปที่ธนาคารไหนนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ มุมด้านขวานะครับ สรุปรายการสั่งซื้อให้เราคลิกที่ฉันได้อ่านและยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขดังกล่าวแล้วนะครับ คลิกไปเลยครับ แล้วก็ยืนยันการสั่งซื้อนะครับ หลังจากที่ยืนยันการสั่งซื้อแล้วตอนนี้นะครับ ทางแอดมินเนี่ยจะได้รับการสั่งซื้อของคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราสามารถตรวจสอบสถานะการสั่งซื้อได้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะแจ้งชำระเงิน เราก็กดไปที่แจ้งชำระเงินครับ หลักฐานการชำระเงินให้เราเลือกไฟล์สลิปนะครับ ที่เราชำระเงินนะครับ แนบลงไปด้วยครับ นะครับ อย่างนี้แนบสลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้กดแจ้งการชำระเงินครับเว็บไซต์จะขึ้นมาว่าแจ้งชำระเงินสำเร็จนะครับ ก็รอรับของอยู่ที่บ้านได้เลยครับ ง่ายๆครับ ทุกคนสามารถสั่งผ่านเว็บไซต์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
Wow.